ในกรณีกู้ร่วมแต่ต้องการให้เจ้าของกรรมสิทธิ์เป็นคุณสามีคนเดียว เป็นคุณภรรยาคนเดียว หรือเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมกันก็ได้ค่ะลูกค้าสามารถเลือกได้
แล้วถ้าแยกทางกันแล้วอย่างนี้ทรัพย์สินทำยังไงคะ
ทั้งหมดก็คือก็ต้องดูอีกว่าหลังจากที่เขากู้ร่วมกันเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเป็นภาระร่วมกันนะคะแล้วก็ต้องมาดูว่าทรัพย์สินเนี่ยข้างหลังระบุว่าให้ใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ ถ้าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วม วิธีการเดียวที่จะทำให้แบบแบ่งแยกได้สำเร็จอะค่ะอาจจะต้องมีการขายทรัพย์สินตรงนี้ออกไป สวัสดีค่ะ วิธีสุพรรณดีนะคะ เรามาออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับสังคมสถาปนิกบ้านๆ
พี่เมย์คะพี่เมย์คะคู่รักอะค่ะระหว่างจดทะเบียนสมรสกับไม่จดทะเบียนสมรสอะค่ะจะกู้แตกต่างกันยังไงคะ
ถ้าเขาต้องการจะกู้ร่วมนะคะ ตอนนี้คือเราจะสามารถให้กู้ร่วมได้ ไม่ว่าจะเป็นสมรสแบบจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนนะคะ ก็คือตอนนี้คือมีหลายคู่แหละที่เขาแต่งงานกันแล้วเขาไม่ประสงค์จดทะเบียน ก็สามารถระบุในคำขอสินเชื่อได้ว่าเป็นคู่สมรส แต่ว่าสถานภาพคือสมรสไม่จดทะเบียนแบบนี้ค่ะ กู้ได้คือความจริงในกรณีที่เขาต้องการจะกู้ร่วมส่วนมากแล้วเขาก็ต้องการจะแชร์กัน
ได้
ทั้งในส่วนของรายได้ เอารายได้2คนมารวมกัน อาจจะทำให้กู้ได้ในบ้านที่หลังใหญ่มากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าในบางคู่คู่รักไม่ได้มีรายได้ แต่อยากจะให้คู่สมรสของตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์ในกรรมสิทธิ์แบบเนี้ยก็สามารถให้มากู้ร่วมได้เหมือนกัน เราก็จะคิดรายได้2คนรวมกัน
ชื่อเจ้าของนี่จะเป็นของใครคะ
ลูกค้าสามารถระบุได้ว่ากรรมสิทธิ์ในหลักทรัพย์เนี้ยในกรณีกู้ร่วมแต่ต้องการให้เจ้าของกรรมสิทธิ์เป็นคุณสามีคนเดียว เป็นคุณภรรยาคนเดียว หรือเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมกันก็ได้ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้
แล้วถ้าแยกทางกันแล้วอย่างนี้ทรัพย์สินทำยังไงคะ
ทั้งหมดก็คือก็ต้องดูอีกว่าหลังจากที่เขากู้ร่วมกันเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเป็นภาระร่วมกันนะคะ แล้วก็ต้องมาดูว่าทรัพย์สินเนี่ยข้างหลังระบุว่าให้ใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ ถ้าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วม วิธีการเดียวที่จะทำให้แบบแบ่งแยกได้สำเร็จอะค่ะอาจจะต้องมีการขายทรัพย์สินตรงนี้ออกไป แล้วก็แบ่งกันให้เรียบร้อยนะคะ ขายออกเอาเงินมาชำระหนี้ธนาคารก่อน แล้วก็คุณก็ตกลงกันไปว่าจะให้เป็นของใคร หรือถ้ายังขายไม่ได้ก็ต้องมีการตกลงกันแหละว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบในตัวของทรัพย์สินที่ยังติดภาระหนี้อยู่กับธนาคารแบบนี้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องขึ้นอยู่กับลูกค้าตกลงกัน แล้วก็แจ้งธนาคารมาว่ามีความประสงค์ทำยังไงแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะคะ สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าอยากวางแผนลงทุนอสังหาริมทรัพย์อะค่ะถ้าจะกู้เงินนะคะมีสินเชื่อกี่แบบบ้างคะ
พี่ยกตัวอย่างง่ายๆก่อนแค่2ตัว ก็คือวงเงินก้อนกับวงเงิน OD วงเงินก้อนคือลูกค้ารับเป็นก้อน ใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์สินเชื่อที่ลูกค้าแจ้งกับธนาคาร ผ่อนชำระคืนเป็นรายงวดปกติ วงเงิน OD คือเป็นตั้งวงเงินมาให้ลูกค้าไว้สำรองใช้ ถ้าลูกค้าใช้เราจะคิดดอกเบี้ยตามจำนวนวันที่ลูกค้าใช้ แต่ถ้าลูกค้าไม่ใช้ลูกค้าก็จะไม่เสียดอกเบี้ยแบบนี้ค่ะ